I know I would be nothing without you. So
ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยค่ะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft นะครับผม โอเค ถามว่าทำไมไม่มี skin ก็ จะลงเสียงด้วยนะ โอเค เอาเป็นว่าคลิป คลิปนี้ผมโคตรแหลกนะครับผมจริงๆก็แหลกทุกคลิปนั่นแหละ โอเค วันนี้เราจะมาทำเกี่ยวกับเหมืองนะ แต่ก่อนอื่นนะ โอเค เราก็จะมาทำเหมืองต่อนะครับผม ตอนนี้ผมขอทำที่ขุดใหม่ไว้ก่อน ปาบ โอเค ผมเป็นคนชอบใช้ของใหม่ ชีดเกือบตกแล้ว มีเหล็กอยู่ข้างล่างนะคุณผู้ชม โอเค โอเค เสียงทีวี ก็ปรับไมค์ซะดังด้วย โอเค อู้ แป๊บนึงนะ มืดจัดเลย เรามีทอชอยู่แค่นี้ ขุดต่อเหอะ อ่า ถามว่าเสียงคีย์บอร์ดไปผมก็มันติดแหละ ไม่เกี่ยวเลย โอเค ถ้าผมโดดพลาดตรงนั้น ตรงเมื่อกี้ แม้แต่นิดเดียว เราก็จะ ตายได้ ล่างมีอีก เยอะจัด แต่เราข้างแต่เราเอาข้างบนก่อน โอเค ได้เหล็กเพิ่มเติมมาค่อนข้างเยอะ เฮ้ย โอเคเราขอต่อทางไปทางนี้ก่อน ทางที่มีลาวาโคตรอันตรายนะคะคุณผู้ชม บอกเลย กินแล้วมันช่างน่ากิน อะไรเนี่ย ไม่ ผู้ชมค่ะอนุญาตครีเอทีฟ แล้วผมจะแหลกอะไรเนี่ย ของทุกอย่างเราอยู่ที่นั่น โอ้แหลกแหลกแหลก โอเค โอ้แหลก แหลก แหลกแหลกแหลก แหลกแหลก แหลกแหลกของโคตรที่จะอืม Enderman ก็มาครับผม เอาแหลก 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 โชคดีนะไม่รู้ว่าผมลง shader ไปหรือยัง หิน อ๋อแหลก แหลก แหลกมากๆโอ้ shit creeper อย่ามาทางนี้เด็ดขาด ขออนุญาต โอ้ผมแหลกอีกแล้ว โอ้ย แหลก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  แหลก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  โคตรของโคตรแหลก โคตรของโคตรของโคตรของโคตร โคตรโคตรโคตรแหลก โอ้ยว่ะ มอนที่นี่อันตรายมากๆอย่าตาย ให้มีแค่นี้เอง ทำไงโอ้ยแหลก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  โอ้แหลกแหลกแหลก แรก เราเสียของไปมากมาย โดยเฉพาะโล่ อ่า เราทำโล่ใหม่ดีกว่า โล่ทำไม โล่ทำไมไม่รู้ อ๋อ โล่ทำงี้ ลืมอีกแล้วว่าโล่ทำยังไง ยอดเยี่ยมเลย อันใหม่ที่เพิ่งคราฟมาก็ ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมครับคุณผู้ชม ยอดเยี่ยมเลย โอเค เราขออนุญาตขุดเอา โอเค โอเค ไม่อยากจะเชื่อว่าเราจะโดน skeleton ยิง โอ้ come on โอเค เราได้เหล็กเพิ่มเติมมา อีกนิดนึง โอ้ยเหล็ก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  โอ้เหล็ก ข้างบนมีทราย อ่า โอ้เช เกิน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  โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เป็นการ การขยายผู้เหมือง มันดูแปลกๆนะขยาย ขยายเหมืองคือแปลกๆ ก็คือ ผู้ชมเห็นด้านล่างไหมฮะ ใช่ฮะ มันคือ ซอมบี้ อ่าหิน ป้าบป้าบ ป้าบ เวลาขึ้นก็แบบ ใส่ออบบี้ถูก สาย สายปลากลัวถูกใจสิ่งนี้ ต้องวางแบบนี้ก็ แย่กว่าเดิมครับผม แย่กว่าเดิมสองเท่านะ เฮ้ยทาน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 โอ้ยแหลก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 มากแหลกมากมาก นั่นแหละสาเหตุที่ผมไม่ค่อยได้อัดคลิป Minecraft นะเพราะมันแหลก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้ ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์ กด subscribe กด กดอะไรก็ได้ที่กดได้นะ โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัว ตัวลาไปสอดซาซาสวัสดีครับ บ๊ายบาย